แบ็คลุกแบ็คลุก
เอาลูกเอาเอาลูกเอาเอาลูกเอาเอา
สีฟ้ามาแล้วสีฟ้ากระโดดน้องน้อง
เอา
มันก็ตายลง
เอา
เชียร์ลูกเชียร์เชียร์
เอาลูกเอาเอา
มา
แล้วจ้ะ
เจ้าแบ็คไล่มาแล้วแบ็คไล่สูงแล้ว
เอา ว่าไง
เจ้าแบ็ค
ทันไม่ทันทันไม่ทันทันไม่ทัน
โตโน่สีฟ้า
ทันไม่ทันทันไม่ทัน
โตโน่สีฟ้า โตโน่สีฟ้า
10 เมตรสุดท้าย10 เมตรสุดท้าย10 เมตรสุดท้ายเอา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 
อีกนิดนึงลูกอีกนิดนึง
เจ้าแบ็คซีตอน 10เมตรสุดท้าย
อีกนิดนึงโอ้
เดินมาลูกเดินมาลูก
ย อีกนิดนึงโอ้โห
ดูเรียนเติมมาลูก
เจ
ย
เจวิ่งมาลูก
เอาเจเจนี่เข้าเส้นชัยลูก
เจเจวิ่งมาครับ
ยังไงต้องให้เข้าเส้นชัยลูกไปลูกโอ้
เจเจเข้าเส้นชัยครับเข้าเส้นชัยครับเร็ว
สุดยอดมากเลยลูกสุดยอดมากเลย
โอ้ยเจเจ
นี่ครับ
โอ้โห
โอ้ย
วิ่งทิ้งกระสอบครับ
เจเจ เจเจ
คุณครูพิพัฒน์บอกว่าการวิ่งกระสอบนะครับมันมีเทคนิคอยู่อย่างหนึ่งนะครับ
แต่ไม่สามารถแนะนำได้ตอนนี้ครับ
แต่ แนะนำไม่ได้ครับตอนนี้
นักเรียนวิ่งเสร็จจะเป็นรายการของคุณครูวิ่งกระสอบรอบสนาม
มันมีเทคนิคอย่างหนึ่งครับที่ทำให้วิ่งได้โดยไม่ล้มนะครับ
สิ
แต่บอกไม่ได้ครับให้นักกีฬาแก้ไขปัญหาเอาเอง
นี่แหละครับ ในชีวิตจริงครับเราจะได้เผชิญกับปัญหาก่อนถึงจะได้ประสบการณ์ครับ
ใช่แล้ว นี่คือภูมิปัญญาของชาวบ้านนะครับ
ใช่แล้วครับ
ทำไมต้องคิดการกีฬาแบบประเภทพื้นบ้านขึ้นมา
ใช่แล้วครับ
ยังยัง
ในห้องเรียนเราอาจจะได้ประสบการณ์
ยัง
ครูอาจจะแนะแนวทางแต่เรายังไม่เจอสถานการณ์จริงครับแต่ในชีวิตจริงเราต้องเจอสถานการณ์จริงก่อนถึงจะได้เรียนรู้ครับ
ไม่มีวิ่งสามขาเนาะ
ในห้องเรียนเจอแต่วิชาการนะครับวิชาชีวิตต้องมาหาเอาเองนะครับ
ถูกต้องครับ
อยู่ข้างนอกครับ เอาต่อไปครับหญิงครับหญิง
วิชาการทำให้คนมีงานทำครับวิชาชีวิตทำให้คนทำงานเป็นครับ
ถูกต้องครับ เอาครับประถมหญิงครับ
กล้อง
โอ้โหดูลูกที่หนึ่ง
แต่เกมัวแต่เกมัวเชียร์ลูกตัวเอง
ใส่ถุงไปไม่หัวเลยครับ
สีฟ้า
คุมหัวเลยครับตอนนี้ผู้บรรยายก็นั่งไม่ติดแล้วครับเป็นรายการที่มันมาก
ลูกที่หนึ่งน้องนาโน
ลูกที่สองครับ
น้องฟ้าใสสีแดง
ลูกที่สามครับ
น้องป่านสีเหลืองเอากรรมการปล่อยตัวมาแล้วดูสิครับ
ไปแล้วไปแล้วกรรมการบอกยังเอาเริ่มต้นตรงนั้นเลยเริ่มต้นตรงนั้นเลยไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับ
โอ้ยนะ
กรรมการยังไม่สัญญาณแต่นักกีฬาออกมาก่อน
นาโนนี่มันจะไหวไหมล่ะนาโนเนี่ย
ครับดูครับ ว่าใครจะกระดึบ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 ใครจะแก้ปัญหาได้ดีที่สุด
นาโนมันตัวเล็ก
แล้วครับถ้าพร้อมแล้วฟังสัญญาณจากผู้ตัดสินนะครับ
มาแล้วสัญญาณของเราดูมาแล้วสีเหลืองสีแดงสีแดงกระดึบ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 
บึดจำบึด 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 บึดจำบึดเอ้าสับลูกสับสับลูกสับ
มาครับ
สับลูกสับสับลูกสับสับลูกสับโอ้ย เหนื่อยกว่าคนวิ่งแล้วเอ้าซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้าย
เอาสีเหลืองสีเหลืองนำมาสีเหลืองนำมาแล้วสีเหลืองนำมากระดึบ